สวัสดีครับ พี่น้อง บ่ายนี้พี่น้อง พาแม่พี่น้องมากินหมากส้ม เมนูใหม่พี่น้อง ตำส้มบักม่วง บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำส้มบักม่วงมื้อนี้ กินหมากส้มพี่น้อง มา มาพี่น้อง มา มาแซ่บๆกันพี่น้อง มา มาแซ่บๆ มันยางน้อย ยางน้อยพากินหมากม่วงพี่น้อง น้ำลายไหล หอม หอมหัวหอมพี่น้อง มะม่วงฝั่งเขมรเด้อพี่น้อง มาระบาดอยู่แถวอำเภอบ้านหนุ่มสวน บ้านยางน้อยพี่น้อง ลงเอาแต่ชื่อดีเจมาพี่น้อง หนุ่มสวนยาง แซ่บพี่น้อง ส้มบ่แฮง แต่เผ็ดจวด ลูกน้องเห่าคนพี่น้อง เพราะว่ามันไกลหนทาง มาพี่น้องมา มากินนำกัน แซ่บๆ ตอนบ่าย บรรยากาศ อากาศ อู้ย พี่น้อง อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักม่วง ลืมเอาข้าวคั่วใส่นำพี่น้อง จั่งหอม ขนาดนั่งอยู่ฮ่มก็ยังร้อนพี่น้องเอ้ย มันแม่นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนบุ แซ่บพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หลายพี่น้องบักม่วง แถวอำเภอยางน้อยพี่น้อง จะบ่บอกว่าอำเภอใดพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีผู้บ่หวังดีเม้นมากวนอยู่พี่น้อง ว่าสิบล็อกของเขาเจ้าถิ่มอยู่พี่น้อง เพราะว่าอย่างน้อยสาบานตนเองไว้ว่า แต่ละคนเข้ามาในโทรศัพท์ หน้าเฟซ หน้าจอเนี่ย อย่างน้อยสิบ่บล็อกผู้ใดพี่น้อง ให้เขาเจ้ากวนไปโลด กวนไปคักๆ แต่อย่างน้อยบ่บอกว่า อย่างน้อยอยู่อำเภอใด เขาเจ้ากวนเฮาเมื่อย เขาเจ้าก็เซากวนเนาะพี่น้องเนาะ แต่คันเอาคลิปผู้ข้าไปเฮ็ดรายอื่น เฮ็ดเสื่อมเสียแล้ว จั่งสิเอาเรื่องกันทีหลัง แซ่บพี่น้อง กระดาษเช็ดคิ้วจักหลงเอาไปไสเมื่อวาน จวดครับพี่น้องเอ้ย กินบักส้มยามเที่ยง ยามบ่าย ว่าสิไปนั่งกินอยู่แคมถนนอยู่พี่น้อง รถแล่นหลายก็เลยย้านรถเขาเจ้าชนแอว ยามรถเขาเจ้าแล่นมา แต่หันหลังออกทางถนนอยู่ จวดครับพี่น้อง จวดคัก แต่มะม่วงบ้านเฮาบ่มีพี่น้อง แต่มะม่วงทางเขมรนี่เยอะ ดังช่วงกันยานี่พี่น้อง มะม่วงเขาเจ้าสิระบาดเข้ามาในฝั่งไทยเฮาหลาย FC ยางน้อยอยากจักว่ายางน้อยอยู่อำเภอใด จั่งตอบมาทางคอมเมนต์พี่น้องเด้อ ยางน้อยจั่งสิตอบกลับ เผ็ดครับพี่น้องเอ้ย ต้นนี้มะม่วงนี่ มะม่วงของ FC บ่าวศาสตร์ฝากมาคือเก่าเพียงเนาะ ศาสตร์คนเดิม เพิ่นว่าเอาไปตำกินให้เบิ่งนี่เด้อว่าซั่น เห็นกินงวดก่อนเนี่ยน้ำลายไหลนำว่าซั่น ขนาดเพิ่นเป็นผู้ขายหมากผลไม้แท้ๆพี่น้อง เพิ่นยังสิมาเหยาะยางน้อยกินตำบักม่วงกับกินบักม่วงอยู่ เขาเจ้าขายดีพี่น้อง เขาเจ้ามีเวลากิน เพิ่นได้ฝากมา แซ่บครับพี่น้อง แบบบ่วางช้อนเด้อ สุดๆ ไปเลย ความเผ็ด ความนัว กับบ่เปรี้ยวแฮงพี่น้อง มันจะออกไปทางหวาน หน่วยสุกก็มีแล้วพี่น้อง อยู่นำบ่าวสาด แบบ 2 หน่วยโล หน่วยโลพี่น้อง ทั้งสุกทั้งดิบ จวดครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย แซ่บสุดๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ลองตำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หัวหอมแห้ง ข้าวคั่วนำ แต่ลืมเอาข้าวคั่วใส่ <coughs> ขออนุญาต แปนพี่น้อง ว่าสิบ่แปน ครกใหญ่เป็นพูน สี่หน่วย สมอยากอยู่พี่น้อง กินมันส่วง อุ้ย เผ็ดสุดๆ เด้อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด คักหลายพี่น้องเอ้ย บายพี่น้องเนาะ คลิปนี้พาพี่น้องมากินตำบักม่วง จาก FC บ่าวศาสตร์ฝากมา เพิ่นว่า บาดนี้คลิปนี้ให้เอาลองตำลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า คลิปนั้นเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนั้นกินช่วงเกี่ยวข้าวดอเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวดอกำลังเหลืองพี่น้องช่วงนั้นเนาะ ก็ขอบคุณ FC หลายพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปนำพี่น้องเนาะ คลิปกินมะม่วงกับน้ำปลาหวานพี่น้องแซ่บ คลิปนี้ตำเอาพี่น้อง จาก FC บ่าวศาสตร์ฝากมา ขอบคุณอย่างสูงเด้อ บ่าวศาสตร์ที่ฝากมาให้เฮ็ดคลิปเนาะ ก็ขอบพระคุณอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเนาะ จากพี่สาวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝาก ขออภัยพี่น้องมันตีขึ้น เพิ่นฝากอันเส้นหมี่ผัดไทยพี่น้อง มาเอามาเฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดเด้อ เพราะว่าอย่างน้อยว่าได้ไปซื้อกุ้งอยู่พี่น้อง หรือสิเอาใส่ตีนไก่ไปจากพี่น้องเนาะ ผัดไทยตีนไก่ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ เฮ็ดสูตรเมนูใหม่ เพิ่นฝากมาจากทาง ของฝากจากทางโคราชเนาะพี่น้องเนาะ เส้นหมี่มาจากทางโคราชพี่น้องเนาะ เส้นหมี่ผัดไทยโคราชว่าซั่น เดี๋ยวสิลองเอามาเฮ็ดคลิปเบิ่งพี่น้อง มันสิแซ่บบ่ เส้นหมี่ทางพุ้นก็ได้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้ามาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดคอมเมนต์ หรือว่ากดกระดิ่งให้พี่น้องเนาะ กับบุญมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยพี่น้องเนาะ ทั้งช่องเพจหรือว่ายูทูบพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุข สุขุสุขคน โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ คลิปนี้สวัสดีครับ